สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาจัดทีมนะครับให้เหมาะกับคุกกี้โกโก้นะสำหรับเซตทีมนะครับที่ผมจัดนะครับประกอบด้วยน้องโกโก้ครับคุณป้านางฟ้าทะเลเพียวแล้วก็น้องแกะนะครับสมบัติที่ใช้จะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะครับ ส่วนการใส่ท็อปปิ้งแต่ละตัวครับน้องโกโก้ครับใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะผมเน้นให้น้องอึดไว้ก่อนนะ ออฟรองนะครับลดความเสียหายนะครับ 37.2% นะครับ ตัวที่2นะครับคุณป้าโฮลี่นะใส่เหมือนเดิมครับใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ส่วนออฟรองนะครับผมไม่มี cool time ด้วยนะครับ 3.5% นะแล้วก็ลดความเสียหาย 47.6% นะครับ นางฟ้าทะเลครับออก skill ที่4วินะใส่เป็นโจมตี3 cool time 2ครับ ออฟรองครับ cool time 11.9 ครับลดความเสียหาย 25.4% นะครับ ส่วนเพียวครับใส่เป็น cool time 3ครับแล้วก็ลดความเสียหาย2นะ ส่วนออฟรองนะครับ cool time 12.3% นะครับแล้วก็ลดความเสียหาย 32.3% นะครับ
하얗게 내리는 눈이
น้องแกะนะครับผมใส่มี cool time ด้วยนะใส่เป็น cool time 3ครับแล้วก็ลดความเสียหาย2ครับออฟรอง cool time 9%นะครับแล้วก็ลดความเสียหาย 31.6% นะครับ จัดทีมประมาณนี้นะครับสำหรับเซตน้องโกโก้นะ
2,000 years later.
มาประเดิมด้วยทีมแรกกันนะเพื่อนตัวที่ปิดน่าจะเป็นเพียววานิลานะ
길은 이쪽이에요.
เปิดด้วยน้องโกโก้ก่อนเลยครับตามด้วยนางฟ้า น้องแกะเพียวแล้วก็คุณป้าไถ่ไปเลย นี่ครับ combo ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าจัดแบบนี้นะครับ combo ของน้องโกโก้นะครับจะไม่กัน stun นางฟ้าทะเลฝ่ายตรงข้ามได้นะที่จริงนะครับ cool time ของน้องโกโก้ต้องมีนะครับประมาณ 16% ขึ้นไปนะแต่ตัวน้องโกโก้จะบางนะครับผมเลยจัดแบบนี้ดีกว่านะครับเน้นอึดไว้ก่อนนะ โอเคฝั่งตรงข้ามเขาก็ปลิวแล้วนะครับ ตอนนี้ skill ของน้องโกโก้ออกพอดีนะครับกันจังหวะ stun ของนางฟ้าทะเลฝ่ายตรงข้ามนะครับเมื่อกี้ ชนะชิวๆครับเน้นอึดไว้ก่อนนะครับ <laughs> ดูเลือดฝั่งผมนะครับอิวรัวๆเลยนะ นี่ครับ ชนะชิวๆครับรอบนี้ เน้นอึดไว้ก่อนนะครับผมว่าเน้นอึดดีกว่านะครับเพราะว่าทีมมันเป็นทีมยื้อนะ ได้มา6ถ้วยนะครับสำหรับรอบนี้เดี๋ยวมาดู damage นะครับ damage ก็ประมาณนี้นะ damage ไม่เยอะนะ ความเสียหายก็นี่ครับลองมาจากโฮลี่เบอรี่นะแล้วความเสียหายนะครับ ก็ฮิวก็ประมาณนี้นะครับ 800,000
3 hours later.
เดี๋ยวมาตีทีมที่สมบัติพอๆกันดีกว่านะเพื่อเห็นภาพโดยรวมนะครับ
제 등 불이 올바른 길을 비추기를.
เปิดด้วยน้องโกโก้ครับนางฟ้าทะเลน้องแกะเพียวแล้วก็คุณป้าดันนะครับ ทีมเขาน่าจะเป็นทีมทวิตมาล่าบับคลินะครับทีมนี้ก็โหดนะครับเนี่ย เป็นทีม meta อีกทีมนะครับ โอเค ฝั่งผมเหมือนเลือดจะไม่ลดเลยนะเนี่ย <laughs> ได้ฮิวทั้งน้องแกะนะครับน้องโกโก้แล้วก็เพียวนะฮิว3ตัวเลยเนี่ย นี่ครับ พลังฟาร์มอึดนะครับแล้วก็พลังฟาร์มฮิวนะ ชนะชิวๆนะครับให้นางฟ้านะครับเป็นตัวแบกนะครับได้มา11ถ้วยนะครับเดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ นี่ครับ damage ก็ประมาณนี้นะน้องโกโก้ ความเสียหาย ฮิวนะครับ
A few minutes later.
รอบนี้นะครับผมจะมาลองตบทีม meta ราชินีน้ำแข็งดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะ
제 실력이 궁금하신가요?
rank สูงซะด้วย <laughs> rank Master 3อ่ะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกัน ราชินีน้ำแข็งฝั่งเขาแช่แข็งได้ดีนะ โอ้โหโดนแช่แล้วเพื่อนๆไปทางฟ้าส่วนไปน้องแกะโกโก้ปัน เพียวอยู่ไปป้าดัน ฝั่งเขาก็เลือดไม่ลดเลยนะครับ น่าจะเสียเปรียบอยู่เนี่ยฝั่งผม ไปเพียวอยู่ไปสวยฮิวพอดีนะครับเมื่อกี้โกโก้ปัน อ่ะนางฟ้าระเบิดไป สวยครับปิวไปแล้วครับ1ตัวฝั่งเขา ฝั่งผมโอ้โหโดนแช่แข็งสวย นางฟ้าเกิดมาพอดีสวยครับชนะครับ <laughs> ชนะ rank Master 3ได้นะครับ ทีมน้ำแข็งก็น้ำแข็งเถอะ <laughs> โดนน้องโกโก้เข้าไป ได้มากี่ถ้วยเอ่ย ได้มา16ถ้วยนะโคตรเยอะเลยเพื่อนๆชนะ rank สูงๆนะครับได้ถ้วยมาเยอะนะ นี่ครับ damage นะครับโอ้โหนางฟ้าปาไป4ล้านเลย ความเสียหาย แล้วก็การฮิวครับ น้องโก้2ดาวนะครับก็พาลง rank ได้แล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ